สวัสดีค่ะ วันนี้ปังปอนจะพามาชมรถเข้ามาใหม่นะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Revo Smart Cab Z Edition NT นะคะ คันนี้ปี 2021 นะคะ เครื่องยนต์ 2004 ค่ะ คันนี้ใช้น้ำมันดีเซลนะคะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ ยาง Bridgestone ขอบ 16 ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมข้างในรถนะคะ ข้างในก็จะเปิดมาก็จะเป็นสีดำนะคะ เป็น Smart Cab นะคะ เป็น cab เปิดได้ มีแอร์แบ็กคู่นะคะ มีหน้าจอนะคะ สัมผัสนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้เลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 43,000 กิโลค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เราใส่กระบะ liner แล้วก็กันชนท้ายมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้นะคะมาในราคาเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนงวดเดือนละ 7,300 บาทค่ะ คันนี้ฟรีประกันภัยชั้น 2 ให้นะคะ ฟรีค่าจัดค่าพรบนะคะ ฟรีทุกอย่างเลยนะคะ ออกรถลูกค้าจ่ายเพียง0บาทนะคะ สนใจจะเป็นเจ้าของ Revo สวยๆคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาปังปอนได้นะคะที่ 082-715-6776 ค่ะ